PAUM ก็คือ Pre Assistant Unit Manager นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันมี challenge ในเรื่องของโบนัส 5 ล้านให้กับFA ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็แบบสามารถชวนคนอื่นเข้ามาในอาชีพเรานะคะ แล้วก็สามารถมีเงินรอรับอนาคตได้เลยใน 5 ปี 5 ล้านด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ หมายถึงว่า FA นะคะ FA คนที่เข้ามาแล้วก็ประสบความสำเร็จก็สามารถพิชิตคุณวุฒิหนึ่งเขาเรียกว่าคุณวุฒิของสากลโลกเลยที่เป็นอุตสาหกรรมของที่ปรึกษาการเงิน แล้วก็ที่ปรึกษาการประกันชีวิตทั่วโลกเลย ซึ่งจะมี 500 กว่าบริษัทนะคะจาก 70 ประเทศทั่วโลกเลยสมาชิกตอนนี้ 90,000 คนเขาเรียกว่า MDRT ถ้าได้ MDRT 5 ปีใช่ไหมคะน้องแหม
ใช่ค่ะ
5 ปีนะคะ สามารถที่จะ มีโอกาสที่จะได้รับโบนัสพิเศษ 5 ล้านจาก AA ประเทศไทยเลยค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าทุกคนก็มีโอกาสใช่ไหมคะน้องแหน
ใช่ค่ะ เราไม่ปิดกั้นโอกาสสำหรับผู้ที่อยากจะพิชิตเงิน 5 ล้านจากบริษัทเรานะคะ
ค่ะ แน่นอนค่ะ การประสบความสำเร็จเนี่ยมันก็คือคนที่เป็น MDRT ก็คือคนที่สามารถนำองค์ความรู้นะคะ ไปช่วยวางแผนการเงินให้กับ คนนะคะ ให้กับประชาชนให้ได้บรรลุเป้าหมาย เราต้องเป็นจิตของการเป็นผู้ให้ค่ะ ในการวางแผนการเงินให้คนประสบความสำเร็จ